คุณพี่ใส่เป็นไซส์อะไร เดี๋ยวแม่ค้าเอาเป็นไซส์ของคุณพี่ให้สักครู่นะคะ พอที่จะทราบไซส์ของคุณพี่ไหมเอ่ย เป็นขนาดข้อแขน นะคะ เดี๋ยวแจ้งวิธีการวัดไซส์ให้เนาะ
แจ้งไซส์คุณพี่ที่ส่งเงินก่อนเลย ที่เขาไม่น่าจะทราบไซส์อะแจ้งทางนอกให้เลย เห็นไหม
นะคะ คุณพี่เนาะสำหรับสร้อยแขน Tiger Eye นะคะ เดี๋ยวอินออได้เลยค่ะ คุณพี่ได้เลยนะคะ บันทึกภาพไว้ก่อนได้เลยนะ อ่ะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นขนาดไซส์สิบแปด นะคะ คุณพี่ อุ้ย
ถ้าพอดีกำลังกำลังดีไซส์สิบเจ็ด
กำลังดีจะอยู่ที่ไซส์สิบเจ็ดค่ะ
ไซส์มาตรฐาน
เขาจะหลุด เขาจะหลุดเพราะว่าเม็ด เม็ดมันใหญ่
อืมเม็ดมันใหญ่
เม็ดมันใหญ่มันเกาะไม่อยู่ค่ะพี่ เพราะว่าตรงนี้มัน มันไม่ได้สูงมากเห็นไหม เม็ดเขาใหญ่ค่ะพี่ นี่ค่ะ จะประมาณไซส์สิบเจ็ด สิบแปดค่ะ